ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกันต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของการฝากหนังสือหน่อยนะครับตอนนี้ผมมีหนังสือชื่อว่ามนุษย์ซึมเศร้ากับเรื่องเล่าสีขาวดำพิมพ์ใหม่ปกใหม่นะครับเป็นเรื่องราวการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าของผมเองนะใครสนใจอยากอ่านนะครับก็จะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคซึมเศร้ามากขึ้นนะครับจะได้สังเกตอาการตัวเองหรือว่าสังเกตอาการคนรอบตัวดูแลคนรอบตัวให้ดียิ่งขึ้นหรืออ่านเป็นความรู้ก็ได้นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจลงทุนศาสตร์เนี่ยตัวโพสต์ปักหมุดเนี่ยจะมีข้อความไว้นะว่าสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับก็ 13357.co นะครับหรือว่าจะเข้าไปที่หน้า Facebook ของ 13357 Publishing ก็ได้เหมือนกันนะครับวันนี้พอดี episode ก่อนๆเนี่ยผมให้ผู้ฟังนะครับแนะนำไว้ว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรนะครับพอดีมีน้องคนนี้มาเขียนแล้วก็มีคนมากดไลค์อยู่จำนวนหนึ่งเลยนะครับผมก็คิดว่าจริงๆผมคุ้นๆว่าผมพูดไปแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรน่าจะพูดซ้ำได้นะครับก็หัวข้อนะครับขอถามเป็นคำถามเลยแล้วกันนะครับก็คือบอกว่าน้องบอกว่าผมลงทุนมาปีกว่าก็ประเมินมูลค่าวิเคราะห์คุณภาพและปริมาณได้พอสมควรแต่ก็รู้สึกยังไม่มั่นใจว่าที่ตัวเองทำไปถูกไหมใช่ไหมเพราะว่าการลงทุนมันไม่มีใครเช็คให้มีแต่ตลาดเฉลยให้อยากให้พี่เบสช่วยแชร์มุมมองของพี่ตรงนี้หน่อยครับว่าพี่เบส เริ่มมีความมั่นใจในวิธีการลงทุนตัวเองว่าตัวเองวิเคราะห์บริษัทถูกวิเคราะห์งบถูกประเมินมูลค่าหุ้นถูกใช้เวลานานไหมแล้วเพราะอะไรจึงเป็นจุดเปลี่ยนทำให้รู้ว่าตัวเองทำถูกและทำครั้งต่อๆไปด้วยความมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมาแล้วมันถูกนะขอบคุณครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่คิดว่าผมทำถูกเลยครับ <laughs> คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความไม่แน่นอนเนอะนะครับอย่างที่ไม่แน่นอนที่สุดคือการประเมินมูลค่าเพราะว่าเรื่องนี้เราก้าวล่วงไปในอนาคตเยอะมันวิเคราะห์อนาคตเยอะดังนั้นมันมีความไม่แน่นอนสูงที่อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับการวิเคราะห์คุณภาพก็เหมือนกันเนอะเราส่วนใหญ่จะวิเคราะห์ว่าหุ้นนี้จะดีในอนาคตไหมนะมันก็มีความ ไม่แน่นอนระดับหนึ่งเนาะส่วนที่ดูจะน่าเชื่อถือที่สุดคือการวิเคราะห์เชิงปริมาณก็คือการวิเคราะห์งบการเงินนะอันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ผมอ่านแล้วผมมีความมั่นใจมากที่สุดก็ได้แต่ทุกวันนี้ผมก็วิเคราะห์งบการเงินเพื่อวิเคราะห์อนาคตดังนั้นมันก็ไม่ใช่การวิเคราะห์งบการเงินในอดีตกับปัจจุบันอีกแล้วอะดังนั้นมันก็ต้องใช้อาศัยความไม่แน่นอนบางอย่างเหมือนกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนก็คือว่าในตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่มี perfect information นะครับมันไม่มีความจริงแท้ที่แท้จริงอ่ะมันไม่มีความแน่นอนความชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนเราต้อง handle หรือเราจะต้องอยู่กับไอ้ความรู้สึกแบบนี้แหละไอ้ความรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะถูกไหมไม่รู้ว่าจะผิดไหมไม่รู้ว่าจะกำไรไม่รู้ว่าจะขาดทุนโดยส่วนตัวผม ถ้าเอาพูดในเชิงของการไม่หลงตัวเองนะไอ้การหลงตัวเองเนี่ยบางครั้งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหครั้งนี้ต้องกำไรแน่ๆ 100% แบบนี้นี่ผมรู้สึกถ้ารู้สึกอย่างนี้เมื่อไหร่เนี่ยมันในตลาดหุ้นนะผมว่ากำลังหลงตัวเองอยู่แน่ๆเลยเพราะว่าโลกนี้มันมีแต่ความไม่แน่นอนเต็มไปหมดอะถ้าคุณคิดว่าได้กำไรแน่ๆ 100% อันเนี้ยผมว่ามันเป็นความหลงตัวเองละมันเป็นความมั่นใจเกินเหตุเป็น over confidence bias ดังนั้นผมคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแน่ๆเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่ผมลงทุนผมก็ยังมีความไม่มั่นใจไม่แน่ใจหรือว่ามีความกังวลใจอยู่ทุกครั้งว่าผมจะผิดหรือเปล่าผมจะทำได้ดีไหมผมจะได้เงินหรือเปล่านะครับแต่ผมก็เข้าใจคำตอบแรกก็คือบอกว่ามันจะไม่มีวันที่น้องมั่นใจ 100% ว่าน้องทำถูกอันนี้คำตอบแรกก่อนนะแต่เดี๋ยวน้องที่ฟังอยู่จะต้องถามว่าพี่แต่มันต้องมีจุดที่มั่นใจขึ้นหรือเปล่ามีครับ3ปีโดยประมาณทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆและยิ่งทำเยอะๆจะยิ่ง มั่นใจเร็วขึ้นเนาะถ้าน้องอ่านบริษัทเป็นร้อยเป็นพันบริษัทอะพี่ประเมินมูลค่าหุ้นเป็นร้อยๆตัวเลยนะครับพอมันทำเยอะมากๆอะเวลาตลาดหุ้นมันเฉลยน้องก็จะพูดเองเนอะว่าในตลาดหุ้นมันไม่มีใครเฉลยให้ยกเว้นตลาดหุ้นเองใช่ครับดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าต้องรอเฉลยจากตลาดหุ้นและเรียนรู้จากตลาดหุ้นเองว่าสิ่งที่เราทำมันถูกหรือมันผิดเพราะอะไรเพราะต่อให้ใครมาเช็คให้ก็ไม่มีใครมีวันเช็คถูก 100% เพราะว่าคนที่ถูกเสมอคือตลาดหุ้นเท่านั้นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็เรียนรู้จากตลาดหุ้นไปเรื่อยๆนะครับให้เวลาลงทุน3เดือนงบออกเช็คครั้งหนึ่ง1ปีงบปีออกเช็คครั้งหนึ่งนะครับดูว่าพอร์ตเรากำไรไหมกำไรขาดทุนเพราะอะไรเพราะว่าเป็นความรู้เป็นเพราะดวงหรือเป็นเพราะบรรยากาศตลาดอะไรเราก็ดูไปนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆว่าในตลาดหุ้นแห่งนี้ไม่มีใคร มั่นใจ 100% ขนาดนั้นแล้วก็ไม่มีใครสามารถมาเช็คอะไรกันได้เลยนะยกเว้นอย่างเดียวก็คือตลาดหุ้นนั่นแหละนะครับสุดท้ายคนที่ลงทุนเก่งๆลงทุนมีประสบการณ์มากๆก็คือการเรียนรู้จากตลาดหุ้นครับดังนั้นสิ่งสำคัญคือ1ต้องอยู่ตลาดหุ้นให้นานมันจะได้มีเวลาสะสมประสบการณ์มากขึ้นแต่ถ้าอยู่ในตลาดหุ้นไม่นานและอยากจะเก่งให้เร็ววิธีการก็คือต้องศึกษาให้เยอะเพราะว่าน้องอยู่ตลาดหุ้น10ปีลงทุนหุ้นปีละตัวน้องก็เหมือนได้เรียนรู้หุ้น10ตัวแต่ถ้าน้องอยู่ตลาดหุ้นมาปีเดียวลงทุนหุ้นไป100ตัวหรือศึกษาหุ้นไป100ตัวเนี่ยน้องก็เหมือนศึกษาหุ้นเป็นร้อยตัวแล้วมันก็อาจจะเยอะกว่าคนที่อยู่มา10ปีก็ได้ดังนั้นสำหรับพี่เวลาไม่ได้ matter ขนาดนั้นหมายถึงว่าเวลาก็ matter ในระดับหนึ่งในการเผชิญวิกฤตเจอช่วงเวลาต่างๆแต่ถ้าเราศึกษามากพอขยันและจริงจังมากพอเนี่ยเราจะได้อัตราเร่งบางอย่างที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเก่งได้ไวขึ้นซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งพี่คิดว่า ไม่มีทางไหนเลยที่จะทำให้เราเก่งขึ้นได้ยกเว้นก็ฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆไปเรียนหรือให้ใครมาเช็คให้ให้ใครมาสอนก็ไม่ได้อยู่ดีครับสุดท้ายมันก็ไม่มั่นใจอยู่ดีอ่ะน้องก็ต้องสร้างความมั่นใจขึ้นมาจากตัวเองนะก็ทำไป นะอ่านไปวิเคราะห์ไปแล้วก็พอผลออกก็ดูว่ามันถูกหรือมันผิดอะไรนะครับถ้าอยากจะได้ภาพรูปธรรมมากขึ้นอาจจะทำเป็น investment log ทำเป็นรายละเอียดไว้เลยว่าแต่หุ้นแต่ละตัวซื้อเพราะอะไรขายเพราะอะไรกำไรเพราะอะไรกำไรเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามันไม่ไหวมันรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปก็อาจจะเขียนเฉพาะตัวที่สำคัญสำคัญก็ได้ไม่ต้องเขียนทุกตัวนะครับหรือว่าอาจจะจดบันทึกหรือว่าทำไดอารี่การลงทุนส่วนตัวก็ได้จดเฉพาะเหตุการณ์สำคัญก็ได้อะไรเงี้ยสำหรับพี่นะพี่คิดว่ามันก็ทำให้เราได้เห็นภาพได้จดจำอดีตนะบางทีเราลงทุนไป10ปีแล้วเราอาจจะลืมเหตุการณ์สำคัญบางอย่างในชีวิตเราไปก็ได้นะครับก็จดไว้ก็ดีนะครับก็ช่วยได้นะครับทั้งหมดเลยเนอะไม่ว่าจะเป็นการประเมินมูลค่าหุ้นการวิเคราะห์คุณภาพวิเคราะห์ปริมาณนะครับอย่างวิเคราะห์ปริมาณเนี่ยนะครับวิเคราะห์งบการเงินเนี่ยบางทีถ้า มันเอาพื้นฐานเนี่ยบางทีเราอาจจะไปตามหาเขาเรียกว่าอะไรไปดูบทวิเคราะห์นะครับหรือไปเข้าไปหาข้อมูลหุ้นตัวนี้จากที่ต่างๆนะครับว่ามีใครเคยวิเคราะห์ไว้ไหมแล้วเปรียบเทียบกันก็ได้ว่ามุมมองต่องบการเงินของเขามันใกล้เคียงหรือไม่ใกล้เคียงนะครับหรือว่าทั้ง3อย่างเลยมูลค่าคุณภาพปริมาณเนี่ยเราสามารถลองเทียบเคียงกับคนอื่นได้นะครับตัวที่เทียบเคียงได้ง่ายที่สุดก็คือบทวิเคราะห์นะครับเพราะว่ามันเปิดเผยเป็นสาธารณะนะครับอีกที่ที่อาจจะเข้าไปก็ได้ก็คือว่าเว็บบอร์ดร้อยคนร้อยหุ้นของไทย VI นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลความเห็นการลงทุนกันหรือว่าตามเพจการลงทุนต่างๆที่เขาวิเคราะห์หุ้นแสดงให้เห็นเป็นความรู้แล้วก็เข้าไปอ่านได้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยมันก็เป็นการเทียบเคียงเนอะมันก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะถูกต้องถึงแม้ว่าเขาจะเป็นกูรูเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเขาจะเป็นนักวิเคราะห์หรือแม้กระทั่งลงทุนศาสตร์เนี่ยผมก็พูดเองว่าผมก็ผิดพลาดออกบ่อยนะผมเคยโดนคนมาเม้นด่าว่าทำไมเป็นลงทุนศาสตร์แล้วถึงลงทุนหุ้นแล้วขาดทุนผมก็แล้วมีใครในโลกใบนี้ลงทุนหุ้นแล้วไม่ขาดทุนบ้างอ่ะมันไม่มีปะวะมันก็ทุกคนน่ะมันก็ตลาดหุ้นเนอะก็มีกำไรขาดทุนน่ะคนที่ ลงทุนหุ้นแล้วไม่ขาดทุนก็คือคนที่ไม่ลงทุนหรือไม่ก็คือคนที่โกหกคุณเท่านั้นแหละผมว่าผมพูดตรงๆว่าผมขาดทุนเนี่ยมันก็คุณน่าจะดีนะดีกับตัวคุณที่หนึ่งคุณจะได้เข้าใจว่ามันไม่มีใคร perfect ผมก็ไม่ได้พูดถูกทุกอย่างในชีวิตหรอกแล้วก็ทุกคนก็มีวันที่ดีวันที่แย่นะครับกลายเป็นว่ามีผมไปโดนด่าเฉยเลยว่าทำไมถึงมาพูดว่าตัวเองขาดทุนล่ะแล้วอย่างนี้ไอ้ความรู้ที่บอกไปเชื่อถือได้หรือเปล่าก็จะบอกว่าความรู้ที่ผมพูดไปจะเชื่อถือได้หรือไม่ได้คุณต้องศึกษาแล้วก็ต้องตีความต้องไปเช็คต้องไปทดสอบด้วยว่าผมพูดถูกหรือเปล่าเนอะไม่ใช่ว่าผมพูดทุกอย่างไปแล้วคุณเชื่อหมดมันก็เป็นความเสี่ยงต่อตัวคุณนะเพราะว่า ผมอาจจะไม่ได้ถูกต้องเสมอไปก็ได้ไม่มีใครถูกต้อง 100% ทุกครั้งทุกเวลาไม่ว่าเขาจะเก่งแค่ไหนอ่ะคุณก็ต้องศึกษาจาก second source นะครับไปหาข้อมูลหลายๆที่มาเปรียบเทียบกันว่าอันนี้พูดถูกต้องไหมลองหาตำรามาเปิดหรือว่าการวิเคราะห์มูลค่าหุ้นแบบนี้ลองศึกษาจากคนสัก10คน20คนที่เขาสอนเงี้ยแล้วก็มาเทียบกันว่าแบบนี้มันเข้าเขาไหมนะหรือง่ายสุดก็อาจจะเอาไปลองใช้ก็ได้ด้วยการใช้เงินไม่เยอะลงทุน100-200 บาทแล้วมันได้เงินหรือเปล่าแบบที่ผมสอนแบบที่ผมให้ข้อมูลไปแบบเนี้ยมันเป็นหลักการมาสูตรอะเป็นหลักการคุณห้ามเชื่อใครยกเว้นการพิสูจน์ทราบด้วยตัวคุณเองเนาะไม่ใช่ว่าโอ้โห ผมพูดว่าผมขาดทุนก็ด่าผมเลยนะครับแล้วก็บอกว่าเอ้ยเชื่อถือไม่ได้ไม่ฟังแล้วแล้วผมก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ฟังก็ไม่ฟังเนาะแต่ก็พูดตามความจริงอ่ะถ้าผมโกหกเหรอผมไม่เคยขาดทุนผมก็โกหกไม่ได้อยู่ดีนะครับดังนั้นก็เราก็อยู่ความเป็นจริงนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับประสบการณ์จะช่วยเราได้นะครับแล้วก็หลักการคิดแบบมีเหตุมีผลเนี่ยจะช่วยเราได้นะครับสุดท้ายแล้วมันไม่มีความ perfect ในที่นี่หรอกนะครับสุดท้ายแล้วลงทุนแค่ไหนอ่ะไปถามคนลงทุนเป็น10ปี20ปีให้จิ้มตัวนี้ถามว่ากำไร 100% ไหมก็ไม่มีใครกล้าบอกว่า 100% หรอกมันก็ต้องเผื่อไว้บ้างถึงแม้ว่าคุณจะซื้อตอนนี้คุณจะซื้อหมดคุณซื้อ CPALL ที่ราคา1บาทอะสมมติ1บาทถูกมากๆอะ คุณก็ไม่สามารถบอกคุณก็ไม่กล้าบอกว่า 100% กำไรหรอกผมว่าก็ 99.99% ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันอาจจะต้องเผื่ออะไรไว้มากมายนะครับเพราะว่าไทม์ไลน์เท่าไหร่ล่ะใช่ไหมถ้าคุณบอกว่าชั่วฟ้าดินสลายถือ CPALL ไปหมื่นปีอนาคตหมื่นปีข้างหน้าอาจจะไม่มี CPALL ก็ได้เพราะว่าคนหมื่นปีข้างหน้าอาจจะไม่เข้าร้านสะดวกซื้อแล้วมียาวิเศษกินแล้วอิ่มทิพย์อย่างเงี้ยก็ได้เนาะดังนั้นมันก็ไม่มีอะไรแน่นอน 100% หรอกครับดังนั้นก็อยู่ความเป็นจริงว่าตลาดหุ้นมันไม่แน่นอนแล้วก็ฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็มั่นใจกับการลงทุนของตัวเองขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆต้องใช้เวลาครับเพราะประมาณสัก3ปีนะผมว่าอดทนต่อสู้ไปแล้วจะเก่งขึ้นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความครับขอบคุณมากๆอย่าลืมนะครับใครสนใจอยากจะฟังเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้เนาะครั้งที่แล้วก็มีเยอะประมาณนึงนะครับเดี๋ยวจะทยอยพูดไปเรื่อยๆนะครับส่วนหัวข้อใหม่ถ้ามีเดี๋ยวก็จะทยอยพูดไปอีกนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ในลงทุนศาสตร์ PODCAST